สวัสดีครับ ก็เนี่ยฮะวันนี้ก็จะพามาดูนะครับอัตราส่วนผสม เครื่องผสมอาหารนะครับ ตอนนี้ใส่รำลงไปก่อนแล้วนะครับ นี่ฮะ รำก็จะมีอยู่2อย่างนะครับ1เป็นรำอ่อนนะครับ2เป็นรำขาวนะครับ เพื่อเพิ่มโปรตีนนะครับเพิ่มความหนืดทีนี้อัตราส่วนผสมเลยครับ ไม่ให้มันปั่นไปเลยเหรอ
เดี๋ยวมันหนีบถุงนี่
นี่คือส่วนผสมต่างๆนะครับ ที่เราได้ผสมไปก็จะมีกากถั่วเหลืองปลาป่นข้าวโพดนะครับ หลักๆเลยนะครับเป็นพวกแคลเซียมโปรตีนปั่นเลยครับผสมเลยนะฮะ ผสมไม่นานครับไม่น่าจะ เกิน 4-5 นาทีก็เข้ากันหมดแล้วฮะ นี่ครับนี่ก็เป็นการใส่ เพื่อให้ความชื้นนะครับคือน้ำ เห็นแดงๆนี่ไหมครับ นี่คือไวต้านะครับไวต้าผสม เป็นโปรตีนนะครับ เพิ่มอีกอย่างหนึ่งนี่แหละครับส่วนผสมหลักเลยบอกแล้วนะ สิ่งที่สำคัญที่สุดที่ห้ามขาดเลยนะครับจะมีปลาป่นกากถั่วเหลืองนะครับแล้วก็ข้าวโพดนี่ห้ามเลย ห้ามขาดเด็ดขาดเลยนะครับ แล้วก็รำข้าวนี่คือหลักๆอยู่แล้วที่เราใช้นะครับ อาจจะมีส่วนผสมของอาหารสัตว์แต่ละชนิดก็ได้เพื่อเพิ่มแคลเซียมลงไปบวกโปรตีนเข้าไปด้วยนะครับ แต่ทางฟาร์มขอเก็บตัวนั้นเป็นความลับนิดหนึ่งแล้วกัน นะก็ประมาณนี้ ก็คนให้เข้ากันสักพักหนึ่งนะครับความหนืดเริ่มมาแล้วนะฮะ นะฮะ ความหนืดเริ่มมาจะอาจเป็นได้ นะครับ โอเค เริ่มนะ เริ่มหนืดแล้วครับปรับลงเลย นะฮะ ต่อไปเดี๋ยวจะพาไปดูขั้นตอนเกี่ยวกับการอัดเม็ดนะครับผม สวัสดีครับ นี่เป็นอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับคือการอัดเม็ด <coughs> อันนี้เป็นการกรองใช่ไหมครับตอนแรกคือกรองตัวที่เป็นผงออกก่อนแล้วก็จะมานะ นะ เทอย่างนี้เลย เป็นถังครับไม่จำเป็นต้องตักนะครับเพราะเครื่องตัวนี้เร็วอยู่แล้ว เป็นเม็ดครับแน่นอน เสร็จแล้วไปตากแล้วครับ รวม นี่ฮะ ไหลลงมาอย่างนี้เลย อันนี้เป็นตัวแยกผงนะครับ ถ้าเป็นผงจะออกมาทางนี้นะฮะก็แยกไว้เพื่ออัดใหม่นะครับ ตัวนี้จะออกมาแบบเป็นเม็ดอย่างเดียวนะครับ ไม่ต้องห่วงครับ ไล่ตากกันนะฮะ โอเคเสียงดังนิดหนึ่งนะครับเสียงอาจจะดังหน่อย เราอัดอย่างนี้ทุกวันนะครับ ในการตาก ไหนสวัสดีครับเฮียตะวันตะวันสวัสดีครับก่อนเร็วสวัสดีครับนะฮะ ไล่ตากแกนไป วันนี้กี่กระบะครับ
5 กระบะครับ
โก วันนี้5กระบะนะครับ6 5 30ประมาณ350กิโลนะครับผม วันนี้ ก็ลืมไปครับรำหมดยังไม่ได้เอามาก็อัดแค่นี้ก่อนแล้วกัน นะฮะ เดี๋ยวให้ดูภาพรวมๆนะครับนี่แหละครับก็วิธีการทำอาหาร นะ ก็ครับผมวันนี้เช้าวันที่ 24 ตุลาคม 2563 นะครับ ก็ได้พามาดูแล้วอย่างที่บอกไปก็ ส่วนประกอบตัวไหนที่อาจจะปิดบังเปิด เล็กๆน้อยๆเนาะก็เป็นสูตรของทางวีรพงศ์นะครับแล้วก็เป็นสูตรของทางน้องตะวันที่ได้เสริมเข้าไป นะฮะก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยที่ต้องมีการปิดบังสัก 2-3 อย่างนะครับก็ตอนนี้ นะเพราะมันเป็นความลับของทางฟาร์มจริงๆ นะครับแต่หลักๆที่บอกไปก็คือโปรตีนได้อยู่แล้วนะครับ ที่บอกไปที่มีส่วนผสมทุกอย่างนะฮะก็ได้อยู่แล้ว โอเค ก็ไม่มีอะไรมากครับวันนี้ก็อย่างที่บอกครับจะมาบอกเกี่ยวกับการเนี่ยวิธีการใช้ทั้งเครื่องผสมอาหารเครื่องอัดเม็ด นะครับทั้งหมดในภาพรวมที่เราได้บอกไปแล้ว นะฮะ โอเคครับผมจะให้ดูภาพโดยรวม เนี่ยได้ตากแล้ว แป๊บเดียวครับผสม ใช้เวลาอยู่ประมาณไม่เกิน1ชั่วโมงนะครับถึง1ชั่วโมงครึ่ง ก็จะเสร็จสิ้นทุกกระบวนการในการตากต่อไปก็จะทำหนูต่อวันนี้นะฮะทำทุกวันครับหนูก็ตีทุกวันเพราะที่เอามาถ้าเราไม่ตีก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับหนูจะมีอาการผอมและสองมีการสิ้นเปลืองนะครับ เราต้องตีทุกวันเพราะตู้แช่เรามีรองรับอยู่แล้วนะครับโอเคครับ เดี๋ยวยังไงคลิปต่อไปเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดู เดี๋ยวถ้ามีอะไรใหม่ๆเดี๋ยวจะถ่ายมาเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูอีกสักรอบหนึ่งนะครับยังไงก็ฝากติดตาม ทางช่อง YouTube นะครับ ผ่านทาง YouTube ทางช่อง ฟาร์มหนูพุกใหญ่น้องตะวันด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับทุกคนที่ติดตามครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ